มือเนี่ยด้านในนะเนี่ยไอ้นี้นิ้วก้อยเนี่ยมันไม่ใช่ปวดตรงนี้มันปวดตรงเส้นเอ็นตรงมาตรงนี้แล้วมันมาผ่านมีเส้นเอ็นผ่านตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจะเจ็บตรงนี้เยอะแล้วเวลาท่าที่เจ็บเยอะคือเวลาบิดข้อมือนะอันนี้เป็นเส้นเอ็นเรียก
ใช่ใช่
อี ซี ยู ตรงนี้เนี่ยคือกระดูกเนาะอันนี้คือเส้นเอ็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันอักเสบตรงนี้เลย
อืม
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ที่มันบวมมาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยดำๆนี่เป็นน้ำตรงนี้เลยที่อักเสบเดี๋ยวจะฉีดยาให้นิดนึงนะจ๊ะ
ค่ะ
มันจะเบาไปเยอะเลย
ค่ะ
นี่ที่มันอักเสบเนี่ยตรงนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะฉีดยาแล้วผมจะตัดพังผืดตรงนี้ออกด้วยนะ
ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
อันนี้คือเส้นเอ็นที่มันมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไอ้พังผืดตรงนี้ก็มาสอยตรงนี้ไงนี่เราไล่จากด้านข้างนะเข้ามาด้านในนิดนึงเห็นไหมเห็นเข็มไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่มันตัดพังผืดตรงนี้ไง
อืม
ตรงนี้ไง
อืม
นี่ที่มันติดตรงนี้